สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้น3รัฐนะคะ ประจำวันที่ 26 มิถุนายน ปี 66 คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับอังกฤษตัวเด่นก็คือ 9 กับ 2 8 กับ 1 90 91 92 93 96 98 20 21 22 24 2 7 2 8 2 9 นะ 926 482 169 791 นะคะ จับคู่ก็ 8118 9229 2112 8228 เนาะ จับคู่ลุ้นเอาเด้อง่ายๆสั้นๆ ไม่ต้องเปลืองเนาะ ต่อไปรัสเซีย 8 กับ 1 7 กับ 0 70 71 74 78 79 80 81 84 87 89 815 470 871 971 ไม่งั้นเพื่อนๆก็จับ 8170 8710 7180 อย่างนี้ก็ได้เนาะ ต่อไปเยอรมนี 2 กับ 5 4 กับ 7 20 22 24 25 27 29 นะคะ 50 51 52 54 57 59 251 472 471 751 จับคู่ก็ 2552 4554 4774 5775 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางเด้อ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางเนาะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ